เฮ้ยลอง5
นาที
วิดีกว่าครับ เดี๋ยว เอา10 วินั่นแหละครับผม นับเลยครับเห็นไหมครับคุณครูดูครับ1 2 3 4 5เห็นไหมครับ6 7 8 9 10ครับผม
ครับ โอเค
ลองอีกก็ได้ครับไม่เชื่อลองอีกครับ นับ10ครับ ครับ เห็นไหมครับ5 6 5 10 9 4ครับผมมันเปียกครับผม ครับ
โอเค นะครับ
ทำไมลูกโป่งถึงไม่แตกครับตอนนี้
ทำไมลูกโป่งถึงไม่แตกใช่ไหม เราสังเกตจากเมื่อกี้ใช่ไหมครับลูกโป่งสองใบใบแรกไม่ได้ใส่น้ำใช่ไหมครับ มันจะแตกใช่ไหมเวลาเราใส่น้ำเข้าไปเนี่ยน้ำของเราเนี่ยจะเป็นตัว กระจายความร้อน เนาะเป็นการว่าแบ่งเบาภาระนะครับจากตอนแรกลูกโป่งของเราเนี่ยจะได้รับความร้อนเต็มๆเลยใช่ไหมทีนี้พอเราใส่น้ำเข้าไปเนี่ยน้ำก็จะทำหน้าที่ในการกระจายความร้อนเนี่ยแบ่งออกไป เนาะ หลักการของเราจะคล้ายๆกับหม้อน้ำรถยนต์ สังเกตไหมว่าทำไมรถยนต์ของคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยถึงมีหม้อน้ำเพื่อเป็นการช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะหิวข้าวกันหรือยังครับ โค้ชโพหิวข้าวหรือยัง
หิวแล้ว
ดูแล้วครับ
ไปกินข้าวไหนกันเที่ยงนี้
ครับ
กินอยู่ในห้องเลยได้ไหมครับ
อ๋อได้ห่อมากินใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ เป็นเด็กที่มีความประหยัดอดออม ห่อข้าวมารับประทานที่โรงเรียน
ครับ
ได้อะไรมากินวันนี้
วันนี้ผมห่อไข่มาครับ
ไข่
ครับ
อ๋อ ห่อไข่มา
ครับผม
เคยได้ยินเขากล่าวว่าก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเนี่ยเราต้องมีการฝึกใช้สมองสักนิดนึงเพื่อที่เราจะมีการพัฒนาสมองที่ดีขึ้น เอาอย่างนี้พูดโพ ทำยังไงก็ได้เอาไข่เข้าไปไว้ในขวดให้หน่อยคุณ
โอ้สบายครับผมเห็นมาบ่อยแล้วแบบนี้ แป๊บนึงครับเอาอุปกรณ์แป๊บนึง
เดี๋ยวมาดูว่าโค้ชโพของเราเนี่ยจะสามารถนำไข่เข้าไปไว้ในขวดได้ไหม ไข่ในที่นี้คือไข่ต้มนะครับที่เขาใช้นำมากินที่โรงเรียนเนาะห่อข้าวมากิน จ้องไว้เดี๋ยวหนีเรียน ช่วยกันจ้องไว้เดี๋ยวโคตรโพหนีเรียน ได้หรือยังครับ
ไม่รบกวนเกษียณให้หน่อย
มองเห็นกันไหม
กำลังไปล้างหนี้กกต
เห็นอยู่เนาะ
ก็ล้างหนี้ไอ้จ้างไปมันไม่เอามันบอกให้ขอใช้รถโรงเรียนเดี๋ยวทำย้อนหลังวันที่7แล้วก็ในพอเสร็จแล้วล่ะ
เอามาท่านแล้วอยู่ติ โอ้โดนเลย
เกษียณว่ายังไง
ดูดีๆนะ
เตรียมมันเกษียณไม่เป็นไม่รู้
เราจะมีไข่
ยุ่งยากไว้ไปแล้วเป็น ได้เงินง่าย
เดี๋ยวรอนายโพไปหาอุปกรณ์ก่อนเนาะ มันต้องมีตัวช่วยแน่นอนอยู่แล้วแหละว่าปกติเนี่ยเราจะใส่เข้าไปดื้อๆไม่ได้เนาะ
อันไหนชิมอ่ะ ไม่มีอันชิมเหรอต้องชิมก่อน
เพราะว่าไข่ของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าขวด เจอหรือยังนายโพ วันหลังก็หัดพกไฟแช็กมาโรงเรียนด้วยนะ เอาไว้ไปจุดไฟในห้องน้ำเผื่อห้องน้ำไฟดับ
ยังน้อยไปเบิดละ
นี่ไปส่งหนังสือราชการเนี่ยเราขอเบิกบิลน้ำมันโรงเรียน
เราจะทำการ จุดไม้ขีดไฟแล้วเอาไว้ใน
ได้ ที่สสจไอ้
ขวดแก้วนะครับ
สพม ไปส่งเพิ่มเติมไหม เหรอ เอาไปยังนี่
อันนี้เป็นวิธีการของนายโพเนาะโคตรโพ
ดิ
ก็คือการ
อาจารย์จำเนียนไปแล้ว
จุดไฟแล้วก็เอาเข้าไปไว้ใน
แล้วว่าในโพมานี่แหละ
ขวดของเรา
วันที่5
สงสัยจะหิวมากสั่น
โอเค
ลงไหม สังเกตดูว่า ลงเรียง
Test มันจะลงไหมครับ โอ้ no ไม่แล้วมันก็ไม่ลง ครับครูมันลงแล้วครับ
ลงเรียง ลงโดยการจุดไฟ
ครับแต่ว่าเมื่อกี้ไฟมันดับก่อนครับผม
อ๋อ ธรรมดาเนาะการทดลองก็ต้องมีการผิดพลาดกันบ้างเป็นธรรมดาแล้วแต่ปัจจัยภายนอกนะครับ สมมติว่าไข่ลงไปในขวดแล้วโดยการ จุดไฟแล้วก็เอาเข้าไว้ในขวดแล้วก็วางไข่ไว้ตรงปากขวดเนาะแล้วทีนี้ไข่ก็จะลงไปในขวด
ซึ่งการทดลองนี้เราเห็นกันบ่อยแล้วใช่ไหม
เคยเห็นกันไหม
เห็นบ่อยแล้วแล้วเราทีนี้ผู้อีกนักเรียนอยากกินไข่เนี่ยจะกินยังไงนี่จะออกมายังไง
มีใครสามารถเอาไข่ออกมาได้ไหม
เราเคยเห็นแต่เอาลงไปใช่ไหมเราจะเอาออกยังไงทีนี้
อะไรนะ ทุบให้มันแตก
โดยไม่ใช้กำลัง
เราต้องใช้สมองเราเด็กรุ่นใหม่เราไม่ใช้กำลัง
ผมมีความคิดประมาณ3ข้อครับผมคิดว่า เราคว่ำลงใช่ไหม ผม คุณครูสอนดีกว่าครับ
โอเค จะมีช้อยมาให้เลือกสัก3ช้อยเหมือนเดิม ระหว่างข้อที่1อันนี้คิดช่วยกันนะข้อที่1คว่ำขวดลงไปแบบนี้แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา แบบนี้
เผื่อว่ามวลของไข่เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเราหมุนทวนเข็มนาฬิกา
พอหมุนแล้วอาจจะร่วงลงมาก็ได้กับข้อที่2ใช้ไม้ เนาะเคาะขวด
เต็งเผื่อเสียงเนี่ยส่งการสั่นไปถึงไข่สั่นใช่ไหม
ทำให้ไข่สั่น
ไข่สั่นแล้วไข่อาจจะตกลงมาก็ได้ ข้อที่3ครับ
และข้อที่3เป็นการเป่าลมเข้าไปในขวด แบบนี้
อันไหนมันจะหลุดออกมา
อันไหนมันจะหลุดออกมาอันไหนไข่ของเราเนี่ยจะหลุดออกมาจากขวด อันไหนดี
5/1 เคาะใช่ไหม ตัวไหนครับ
ข้อไหนครับนี่
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งหมุนเข็ม
ข้อหนึ่งคือหมุนวนใช่ไหมทวนเข็มใช่ไหมครับ ใช่ไหม
นี้ เอาข้อไหน ตรงกลาง หมุนหรือว่าเคาะหรือว่าเป่าลมดี
โอเคเรามาทดลองกันเลยดีกว่า
เลย
อันแรกหมุนทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหม ออกไหม
เขย่าด้วยครับ
เขย่าแรงๆหน่อยไหม
ออกไหม
เขย่า เห็นได้ว่าไข่ไม่ ไข่เนี่ยจะไม่ได้ออกมาเลยใช่ไหมครับผม ข้อที่สองลองเคาะใช่ไหม
ข้อที่สองลองเคาะสิคุณครู ออกมาไหมครับ ไข่ยังไม่ออกมาใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเคาะรูปแบบใดลักษณะใดก็ไม่ออกใช่ไหมครับถ้าขวดไม่แตกเนาะ
แสดงว่าเหลืออยู่ข้อเดียวคือเป่าลม
แสดงว่า เป่าลมเป็นการเป่าลมเข้าไป
ลองเป่าดูสิครับผม
เอาเดี๋ยวไม่สั่นขออภัย
ยังครับยังเอาเป่าอีกครับผมไข่ก็จะเริ่มหลุดออกมาใช่ไหมครับเป่าอีกสิครับ รู้สึกว่าเนื่องจากมันไม่หลุดออกมาเลยเพราะว่าไข่รู้สึกว่าจะแตกนะครับผมก็เลยที่จริงคือ ที่จริงเนี่ยมันถ้าเราเป่าลมออกไปใช่ไหมลมที่เราเป่าเขาเนี่ยมันจะดันไข่ออกมาเองก็คือไข่เนี่ยถือซะว่าเป็นตัวกลางระหว่างท่อนี้กับการท่อระบายอากาศใช่ไหม ก็คือถ้าลมเข้าหรือลมออกเนี่ยไข่เนี่ยถึงมันจะไม่อยากออกมามันก็ต้องออกมาว่าลมมันดันออกมาแล้วโอเคไหมครับ
ใครมีขวดไปลองทำที่บ้านก็ได้นะออกแน่นอนครับเพียงแต่ว่าต้องใช้ลมที่มันรุนแรงนิดนึงนะครับ วันนี้เนื่องจากว่าอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็เลยไม่มีแรงในการเป่าลมเท่าไหร่สังเกตจากการเป่าลูกโป่งนะครับกว่าจะได้เหงื่อไหลไคลย้อยกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้สุดท้ายแล้วพวดโพก็ได้กินไข่นะครับ
เอาก็